Recap 2025คุณมาแล้วติงอ๋อขึ้นอย่างนี้โอเคเผลอเฮ้ยอ่านไม่ทันเลยในปีแห่งการเปิดรับสิ่งต่างๆของคุณ เรื่องที่เรียกความสนใจจากคุณได้เกมใหม่ๆเพลงเคป๊อปการต่อสู้วิดีโอเกมตลกสัตว์เลี้ยงน่ารัก ปีนี้คุณดูไป167ช่องโหเราดู YouTube เยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย อันดับช่องที่คุณปลื้มนี่ <laughs> อันดับหนึ่ง gladiuz kb ดูช่องตัวเอง ไม่ทวนคลิป อันดับ2ช่อง Stand TV อันนี้เป็นช่องเกี่ยวกับ B-Boy เขาลงคลิปแข่ง B-Boy อันดับ3 Dingo Music นี่เราไปดูรายการ Killing Voice นะครับอันดับ4 Red Bull BC1 นะครับ อันดับ5 Dom Dodda นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวกัน Dom Dodda คือใครวะอ๋อ คุณดอมดอดด้านี่เขาไปถ่ายไองานแข่ง Freestyle Session ครบรอบ20ปีมาเขาลงแล้วมันเป็นมุมมองติดขอบสนามไง ผมก็เข้าไปดูเนี่ยมันติดขอบสนามแบบนี้ เราก็ดูอ๋อโหเราดูของเขาเยอะเลยนะเนี่ยถ้าเงี้ย เนี่ย มันได้เห็นแบบมุมนี้ไงเนี่ย เดี๋ยวได้เห็นมุมนี้ไงอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้โหแจ๋วเลยแจ๋วต่อเลย สนุกเลยฮะ ที่ต่อเมื่อกี้โหนี่เขาขึ้นเป็น top 5 ของเราเลยนะคุณดอมดอทด้า <laughs> สำหรับคุณแล้วก็จะมีอยู่ช่องหนึ่งคุณคือผู้ชม 3% แรกปีนี้คุณดูวิดีโอของช่องนี้ไป336คลิปทุ่มเทสุดๆไปเลย <laughs> เช็คคลิปกับอ่านคอมเมนต์และเช็ค timestamp แหมเป็นไงดูคลิปช่องตัวเอง <laughs> คือ โอ้โห ปี 2025 คุณได้เป็นตัวของตัวเองในหลากหลายแง่มุม คุณหลงไหลโลกของเกมว่าจะเป็นเกมใหม่ๆหรือเกมที่คุณชื่นชอบนานแล้ว Elden Ring และ Narok Online Yu-Gi-Oh! 3 เกมนี้เป็นเกมของช่องอะไรครับ <laughs> มีช่องเดียว โอ้โห ชีวิตแม่งไม่ได้ออกไปไหนเลยนี่หว่า รักดนตรี K-pop เพลงใหม่คอนเสิร์ตแล้วเป็นคอนเสิร์ตของอะไรครับอ๋อคอนเสิร์ต K-pop ครับ โอเค ชื่นชอบการต่อสู้เบรกแดนการแข่งขันทักษะพิเศษทั้งหมดคือ B-boy นะครับ คุณมีหลายมุมเหมือนกันนะคลั่งไคล้เกมรักดนตรีชื่นชอบการต่อสู้ก็คือเกมK-pop B-boy คุณตรงบุคลิกแบบนี้เป๊ะเลยสายชอบความท้าทายสายสังคมคนช่างอะไรเยอะมากอยากรู้ไหมว่าเป็นแบบไหนอันไหน สายชอบความตื่นเต้นคุณชอบคอนเทนต์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่โชว์ทักษะสุดยอดจนทำให้คุณต้องร้องว้าวคุณดูรายการเพลง K-pop และวิดีโอการต่อสู้ทำให้คุณหลงไหลในทักษะที่น่าทึ่ง เข้ากันได้ดีที่สุดกับสายผจญภัยสายสร้างรอยยิ้ม มาย้อนดูช่วงเวลาต่างๆของคุณในปีนี้กัน ต้นปี 2025 ดูรายการทีวี คุณดูรายการทีวีหลายรายการในช่วงต้นปีทำให้คุณรู้จักเรื่องราวใหม่ๆ ช่องที่คุณเพิ่มยอดวิวให้ The Stadium UCIX gladiuz KB The Stadium เป็นช่องฟุตบอลใช่ไหมแต่ผมไม่ได้ดูบอลคุณก็รู้ดีใช่ไหมผมเข้าไปดูพี่ป๋อง รายการทอล์กกับป๋องอ่ะ ผมชอบดูพี่ป๋องเขาเป็นพิธีกรที่สนุกดีนั่นแหละ ดูก็เลยแล้วรายการพี่ป๋องเขาอยู่ในช่อง The Stadium ไงผมก็ดูผมดูแค่รายการนะแต่ผมตามดูทุก EP ว่าreact พี่เขาเวลาเขาพูดถามตอบอะไรมันสนุกนะครับนั้น ช่องคุณสองอันล่าง ติดตามข่าวสาร อะไรอ่ะคุณสนใจข่าวสารและเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโลกมา top 50 ซิงเกิลนี่คืออันที่เราไปดูอันดับเพลง K-pop ปะเนี่ยและ League of Legends และ King Athlete <laughs> ฟัง KA League of Legends นี่คือเข้าไปฟังเพลง ใน LOL เขาก็นับใช่ไหม เขานับว่าเราติดตามข่าวสารนะ เอ้ยไม่เลวนะ ทำความรู้จักสัตว์คุณดูวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์มากขึ้นในช่วงปลายปีทำให้คุณได้รู้เรื่องราวของพวกมันมากขึ้น อ่ะฮะ ช่องจะสัตว์นี่ gladiuz KB เข้าไปดูสัตว์นี่ก็จะเป็นแมวเรานะครับส่วนช่องเฮียแช้ง888เข้าไปดูสัตว์นี่น่าจะไปดูเกมหมา <laughs> เฮียแช้งแกเล่นเกมหมาหลายเกม แล้วก็ช่องคันตะแดน Channel นี่ถือเป็น channel สัตว์เหรอวะ อันนี้ของ B-Boy ของ B-Boy คันตะ ของทีม KAKB เข้าไปดู ต้นปีดูรายการทีวีติดตามข่าวสารทางรู้จักสัตว์ เป็นคน joy ๆที่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ดูวิดีโอแต่ยังฟังเพลงด้วยเนี่ยเพลงที่วนฟัง The Chase XOXCs I Go Drip กับ Do the Dance Do the Dance เนี่ยศิลปินเบอร์ท็อปของใจ aespa ILLIT Baby Monster Le Sserafim Heart to Heart ยิ่งเป็นเรื่องเกมคุณก็ยิ่งอิน เกมที่คุณติดใจอันดับหนึ่งเกมที่คุณติดใจ Ragnarok Online อันดับ2 Assassin's Creed Shadows โอ้โหรู้เลย Goose Goose Ducks นะครับอันดับ4 Little Nightmare อันดับ5 REPO ทั้งหมด5เกมนี้คือเกมที่เรา <laughs> ลงคลิปในปีนี้ เห็นไหมฮะ ชีวิตกูไม่ได้ออกไปไหนเลยนี่ว่ะ จดจ่ออยู่กับการทำคลิปอยู่ในช่องตัวเองเนี่ยนะครับ มาจากช่องไหนรู้เลยทั้ง5เกม โอ้ นี่ recap สายชอบความตื่นเต้นเกมใหม่ๆช่องที่คุณปื้ม gladiuz KB Stand TV Dingo Music หมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตัดช่วงนี้ไปลงในช่วง recap 2025 ของเราก็แล้วกันนะฮะ เรามาดูว่าวันๆ gladiuz KB มันทำอะไรนะครับ มัน <laughs> โอ้โห recap โอ้ย playlist วิดีโอที่ชอบอ๋อไอ มีแค่นี้เลย พี่ต้อมสนิทกับ2ช่องนั้นน่าดูเลยนะฮะแล้ว GDCOP หายไปเลยนั้น ไม่ใน GDCOP เวลาเราเช็คช่องเราก็เวลาเราเช็คคลิปเราก็จะเข้าใน GDCOP ไงฮะให้อย่างนั้นนะ ผมบอกว่าดูเรื่องเพลงเพิ่มใน YouTube Music ได้อีกนะฮะเหมือนเมื่อกี้มันสรุปมาให้แล้วเหมือนกันครับ แต่ไหนน่าจะมันจะสรุปละเอียดกว่าใช่ไหมมันจะมีอัลบั้มมีอะไรเนี่ยพี่ต้อมนี่ชอบช่องในเครือ gladiuz มากเลยนะเนี่ย <laughs> เช็คคลิป คือนี่มันผมรู้สาเหตุที่ว่าทำไมมันถึงขึ้นช่องว่าเราดูช่องเราเยอะอะไรอะไรขนาดนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เวลามีคอมเมนต์ใหม่เข้ามาผมจะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ผมจะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมผมก็เปิดคอมเมนต์ขึ้นมา แล้วผมก็ เนี่ย spoil เกมที่เล่นอีกหลายปีต่อมาย้อนมาดูครับอันนี้เป็นเนี่ยผมก็กดเข้าไปดูใน time stamp ว่าเขาพูดถึงอะไร
หลาตัวเองอย่างเงี้ย เขาเรียกว่า Metal Slug Attack
เฮ้ยอ๋อเราพูดถึง Metal Slug Attack เมื่อ8ปีที่แล้วนะครับโอเค เนี่ยก็คือมันก็เป็นการดูช่องของเราเองแล้วใช่ไหมล่ะ ก็คือเนี่ย เวลาใครเขามาทำ time stamp อะไรเงี้ยผมก็จะเข้าไปดูว่าเอ้ยเขาชอบตรงไหนวะอะไรเงี้ยเขาชอบอันไหนตรงไหนอะไรเงี้ย ตอนเป็นพี่แบงค์เสียงปกตินะฮะแต่พอโค้ชเป็นยายแจมต้องเปลี่ยนเสียงให้เข้าหน่อยอะไรเงี้ยผมกดเข้าไปดู
ซื้อใจฉัน
จู่โจมสายฟ้าแลบผมตั้งตัวไม่ทัน
อ๋อ
ซื้อใจฉัน
มึงซื้อได้ว่ะ
กับความ
อ๋อซื้อใจฉัน เนี่ยอะไรเงี้ยผมก็คือเข้าไปดูเข้าไปเช็คคลิปอ่ะ เนี่ยก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยทำไม gladiuz kb เขาดู gladiuz kb เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย ผมก็เข้าไปเช็คคลิปไงว่าเอ้ยอันไหนเขาอย่างอันนี้เขาชอบตรงไหนอะ
ไหม เคยให้เกียรติพวกเจ้ามาเป็นส่วนหนึ่งของข้าเพื่อตัว
ทำไมมา
พี่อ้าวแม่งพูดไวจังวะเข้าใจผิดอะไรหรือไง
อ๋อเกาะซาวเกาะซาว อ๋อ นี่พวกพี่เล่นโดกระปองคอนนิก แต่เครื่องเห็นแล้วอันนี้เป็นช่วงอันนั้นลงเครื่องเล่นอันนี้ที่ผมลงเป็น short clip ไว้ว่าผมจะเอาไว้ประกอบการเล่าในตอนที่ไปฟูจิคิวไฮแลนด์นะฮะ สงสารยายแจมตัวนี้น่ากลัวจริงไหนวะ
เด็กเปรต
เออพูดถึงเลือดเหลือ11
พี่มา
อุ้ยพี่มา
อ๋อผีปากเบี้ยว พี่มา
น่ากลัว น่ากลัวนะ
ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
ผีปากเบี้ยวอ๋อ เนี่ยเนี่ยมันก็คือการนี่แหละคือการที่เราเข้าไปเช็คคลิป เงี้ย
mark นาทีไว้ให้พี่หน่อยละกันพี่แจมตกใจ
คลิป REPO
jump scare
อ๋อ ไอตอนยายแจมโขกไอนิวล่วงลงไป
น่าจะใช่นะแจมน่าจะโดน jump scare
อ้าวเฮียโทษทีเพื่อน
อ้าว หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะหนูไม่ได้ทำพี่จะเอารถ
อะไรเพื่อน
อะไรหรออะไรหรอ
แจมทำอะไร
โอ้โหแล้วประเด็นคือชิบหายหาหมดนะครับเพราะรถเข็นที่เอาไว้ส่งของก็หล่นลงไปด้วย
อ้าว
สบายแล้ว
เจมขำอะไรวะ
หนูทำพี่ดิวร่วง <laughs> หนูเอาลูกแก้วไปโขกพี่ดิวแล้วเขาร่วงทั้งรถเลยอ่ะ โอ้ย
อ้าว
หนูขอโทษ
ฮะรถก็ล่วง
รถก็ร่วง
บันเทิงแล้วเพื่อน
อ๋อก็เลยต้องเดินถือมือ
ฮะ
มีอะไรเหรอ
กันอ๋อ
เฮียแจม ทำไอ้นิวหล่นลงไปตายอะดิ
อ๋อ โอเค ดังนั้นเนี่ยผมเลยชอบดู time stamp ไงว่าเราได้รู้ว่าคนดูเขาชอบ moment ช่วงไหนอะไรเงี้ยผมก็จะชอบกดเข้าไปดูด้วย อยากเล่นโหมด hardcore นั่นแหละ นี่อันดับหนึ่งศิลปินที่ฉันฟังบ่อยที่สุดในปี 2025 คือ aespa โอเคฉันฟังไป 1,001 นาทีซึ่งมากกว่าผู้ฟังทั่วไปถึง 10 เท่า <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะเราฟัง aespa เยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห แล้วก็นี่ฮะ ศิลปินโปรด1 aespa อันดับ2 ILLIT นะตามที่พวกคุณคาดการณ์กันไว้อันดับ3 Baby Monster อันดับ4 Le Sserafim อันดับ5 Heart to Heart ตอนที่ตอนนั้น Heart to Heart มีอยู่2เพลงด้วยนะ <laughs> ขึ้นติดเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดอันดับ1 The Chase ของ Heart to Heart อันดับ2 XOXC ของ IVE อ้าวแล้วทำไมไม่มี IVE ติดมาในนี้วะอันดับ3 I Glue ของ Kiss of Life แปลกเนาะ <laughs> แต่ในศิลปินโปรดอันนี้ไม่ขึ้นว่ะ อันดับ4 Drip ของ Baby Monster นะฮะอันดับ5 Do the Dance ของ ILLIT นะครับไม่มีเพลง aespa ขึ้นในนี้นะครับ ไม่มีเพลงที่ฟังบ่อยที่สุดในนี้แต่เราฟังเพลงของ aespa เยอะมั้งอย่างนี้นะครับ เวลาในการฟัง 8,226 นาที ในส่วนของ Recap เราก็จบประมาณนี้นะครับ